ได้เลยนี่คือบทความรีวิวรถ บี วาย ดี Shark หก สองพันยี่สิบหก ความยาวประมาณ สี่ร้อย คำสำหรับวิดีโอ YouTube เป็นภาษาไทยพร้อมรายละเอียดครบทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาโดยไม่ใส่หัวข้อ ขีดขีดขีด สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับช่อง Autoscope วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกระบะไฮบริดรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง บี วาย ดี Shark หก สองพันยี่สิบหก ที่กำลังเป็นกระแสในวงการยานยนต์ ด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัย กระบะรุ่นนี้มาพร้อมกับเส้นสายที่แข็งแรงและดูดุดัน โคมไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่กันชนหน้าที่มีความสปอร์ตและอากาศพลศาสตร์ที่ช่วยให้การขับขี่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ตัวถังมีความกว้างและสูงทำให้ภายในดูโปร่งและนั่งสบาย การออกแบบด้านหลังโดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดที่ต่อเนื่องกันพร้อมฝาท้ายที่เปิดปิดง่ายรองรับการใช้งานลุยงานหนักหรือขนของได้ดี เข้ามาภายใน บี วาย ดี Shark หก สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัย เบาะนั่งหุ้มวัสดุคุณภาพสูงมีความนุ่มสบายและรองรับสรีระผู้ขับขี่ได้ดี พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลที่ทันสมัย ระบบ Infotainment รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ช่วยให้ควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้ง่ายนอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ช่วยขับขี่และความปลอดภัยครบครัน เช่นระบบเบรกอัตโนมัติระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องรอบคัน สำหรับสมรรถนะ บี วาย ดี Shark หก สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริดที่ผสมผสานพลังงานไฟฟ้าและน้ำมัน ทำให้ได้ทั้งแรงบิดสูงและความประหยัดน้ำมัน ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อช่วยให้การลุยทางออฟโรดหรือเส้นทางทุรกันดารทำได้อย่างมั่นใจ การขับขี่บนถนนปกติก็นุ่มนวลการเร่งความเร็วทำได้รวดเร็ว และระบบช่วงล่างปรับให้เหมาะสมกับทั้งการขนของและการเดินทางไกล ส่วนราคาของ บี วาย ดี Shark หก สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มต้นในระดับที่เข้าถึงง่ายสำหรับกระบะไฮบริด พร้อมรุ่นย่อยหลายแบบให้เลือกตามการใช้งาน ทั้งรุ่นพื้นฐานสำหรับงานทั่วไปและรุ่นท็อปที่มาพร้อมออปชั่นครบครัน สรุปแล้ว บี วาย ดี Shark หก สองพันยี่สิบหก เป็นกระบะไฮบริดที่ตอบโจทย์ทั้งความแรง ความประหยัดและความล้ำสมัย หากคุณกำลังมองหากระบะรุ่นใหม่ที่ครบทุกฟังก์ชัน บี วาย ดี Shark หก สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก